หายแล้วก็ชาร์กตอนนี้แอกซีพยายามกิน land ครึ่งผืนไปเรื่อยครับกิน land ครึ่งผืนไปเรื่อยยังไงครับเนี่ยดอนดึงไว้ก่อนโอ้แต่ว่าชาร์กติดแข็งหมดปัดกลับขึ้นมายังไงแอกซีค่อยๆ set zone ขึ้นไปครับดึง land ไปดึง land กลับดึง land ไปดึง land กลับยังไงยังแข็งอยู่ครับชาร์กครับยังแข็งอยู่โอ้แล้วเรียบร้อยหรือเปล่าแอกซีก็แข็งเหมือนกันครับพยายามกิน land เจ้าแต่เดโวไม่ไหวครับอาร์ติส9-9เฮ้ยอู้ไม่ห่างยังไงแล้วชาร์กไล่ต่อมาฮันเตอร์แอกซีตายเอาชาร์กบ้าตอนนี้วางแถบติดอยู่ยังไงตอนนี้ครับต้องดูแล้วว่ายังไงไหนเนี่ยโดนเอ้าแล้วโดนเคลียร์ไหนตายหนึ่งครับเอาครับไหนชาร์กไม่มีตัวค้ำก็ชาร์กครับแอกซีมีตัวค้ำครับแต่เหมือนแอกซีจะไม่มีวิสาเหมือนกันครับ AGS ก็ไม่มีวิสาครับโอ้หวัดดีอัตโตนิโอด้วยครับเพื่อนรักแหม หายไปนานเลยนะอัตโตนิโอ รอจังหวะก่อนครับรอจังหวะก่อนยังไงครับปอมคุมกันไว้ครับโอ้ยังครับยัง ปาหอกกันไปครับกาลาปาโกจังครับโอ้ใจเย็นมากครับชาก็ รออย่างเดียวรอสวนแต่ว่าแอกซีฟก็ทิ่มแรงกันไปพยายามทิ่มแรงขึ้นไปครับตามทิ่มแลนเอาปลายแลนไปลบช่อง safety ไว้อยู่ครับแล้วโอ้ยพีทไหลยังไงจะสวนครับน้องหลามดิดมาดิดอยู่ยังไงครับบุตรแต่น้องหลามเสกตัวเดียวโอ้จะสอดขึ้นไปต่อยน้องหลามครับเก่งจะรอดไหม ค่อยแทงแรงขึ้นไปครับ AGS ส่วนอีกสนามหนึ่งเป็นซิมโบลิกกับ DC ครับแอกซีฟค่อยๆกินครับบุตรใจเย็นจัดแอกซีฟก็ไม่รีบครับเอาไหนเล่นก่อนครับ เอาไหนเล่นก่อนครับแอกซีฟครับโอ้โหยังไงครับเนี่ย งานละเอียดละเมียดละไมครับโอ้ยังไงแอกซีฟจะขึ้นยังไงครับเนี่ยลายไหนอาชูล่าไปมีศพไหมวะเนี่ยเหมือนจะไม่มีศพแต่โอ้จะช้าติดแข็งหมดครับโอ้แล้วต้อง GOLFIO ครับโอ้ยัดเป็ดไปแจมบากีได้ครับติดแข็งหมดเลยครับโอ้โห my god GOLFIO แต่ยก land ออกไม่ได้ครับแล้วอาชูล่าไปวิสาตายอย่างนี้ยกได้ครับแล้วขึ้นไปพีทตายต่อแอกซีฟโอ้โห GOLFIO ครับ โอ้โห movement เขาครับมึงยืนไปแจมบากีเขาได้ยังไงวะเนี่ยแล้วเรียบร้อยครับดอนกันไปแต่เอาแอกซีฟเสียเสกยังไงครับเนี่ยเอามั่วไปหมดแล้วครับตอนนี้ชาร์จยังได้อยู่นะต้องดูว่าชาร์จเหลือตัว damage หรือเปล่าครับเหลือตัว damage ปะวะ โอ้ไม่เหลือเหลือปะวะนี่อะไรอ่ะพีทโอ้โหไม่เหลือครับชาร์จดันไม่เหลือตัว damage แต่ว่าแอกซีฟเสียเสกครับโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ แล้วแอกซีฟครับจะหยุดเส้นทางของชาร์จครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับแล้วส่งชาร์จกลับบ้านไปครับโอ้ my god